อาจารย์เราต้องทำให้แต่ละเรื่องแต่ละวันเนี่ยให้เป็นความหายเครียดนะอาจารย์
ครับถูกต้อง
ยังไงเราก็ต้องรับกรรมอยู่แล้วคนไทยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
นอกจากเราจะออกมาไล่รัฐบาลนี้นะคะอาจารย์
อืม
และก่อนอื่นนะคะ ก็อยากดูเหมือนกันละครเหนือเมฆนะก็ให้คุณสินใจนะคะ กับคุณฉัตรชัยนะคะทำซีดีออกมานะคะ พวกเราจะสนับสนุนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฝากอาจารย์หมอด้วยนะคะ
ครับ
เรื่องที่จะให้ลงขันน่ะ พยายามไอ้นั่นนานหน่อยนะคะ เพราะว่าจดไม่ทันนะคะเบอร์นะคะเบอร์ที่จะให้ลงขันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องให้ทีมงานปรับในส่วนของเบอร์โทรศัพท์สักนิดหนึ่งนะคะที่จะลงขัน
อืมอืม
ค่ะช่วงสุดท้ายของรายการ ทั้งสองท่านมีความเห็นยังไงกับสิ่งที่สะท้อนภาพของสังคมไทยสะท้อนคนไทยณวันนี้ค่ะ
คืออย่างนี้ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆประเด็นปัญหาที่รัฐบาลพยายามโยนให้กับประชาชนเอาไป ถกเถียงกัน
ค่ะ
แล้วก็เขาก็อ้างมักจะอ้างว่าเป็นอะไรศาลเสวนาก็คือให้ชาวบ้านนั่งทะเลาะกันอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะทำอะไรของเขาตามใจของเขาตรงนี้ชาวบ้านต้องรู้ทันนะครับผมถึงบอกว่า เรื่องช่องสามเนี่ยเป็นหมากตัวหนึ่งที่รัฐบาลคอยจะหลอกล่อให้สื่อกับสื่อเนี่ย มีเรื่องที่ทะเลาะกันแล้วชาวบ้านก็จะจับประเด็นนี้ขึ้นมาผมบอกว่าอย่าไปหลงประเด็นมากนักเพราะจริงๆแล้วเนี่ย งานใหญ่ที่มันรออยู่จริงๆวันนี้เราจะพูดเหมือนกันก็คือเรื่องเขาพระวิหาร
ค่ะ ค่ะ
นะก็เรื่องนี้มันจะแพ้หรือไม่แพ้เนี่ย มันจะต้องคุยกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครดูรายการเราเนี่ยเราพูดว่าปีนี้
ครับ
มันจะมีปัญหาเรื่องชายแดนเรื่องดินแดนเรื่องสีดินแดนกับเขมรเนี่ย
ค่ะ
อืม
นะครับเราพูดไว้แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ภาพมันก็มาแล้ว นะครับแล้วก็เรื่องความทุกข์ยากของประชาชนแล้วก็พูดไงแล้วก็ท้ายที่สุดเราก็พูดไว้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยจะไปหวังในเรื่องทหารจะปฏิวัตินะครับเมื่อกี้เขาถามว่าระหว่างทหารกับตำรวจใครจะปฏิวัติ
ค่ะ
ถ้าจริงๆแล้ววันนี้นะฮะทหารก็ไม่ปฏิวัติหรอกยืนยันแต่ตำรวจอาจจะปฏิวัติเพราะนี่ขนาดตำรวจนอกราชการขึ้นเงินเดือนแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เราพูดถึงเรื่องดวงเมืองว่าปีนี้ ตำรวจ ข้าราชการที่มีอำนาจแล้วก็ทุจริตเนี่ยมันรวมมือกับโจร รวมมือกับนักการเมืองนะครับแล้วก็จะเป็นคู่สัญญากับรัฐ
ค่ะ
นะครับนี่ก็คือไปสร้างเงื่อนไขให้กับรัฐกับรัฐบาล นะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ย ประชาชนจะเป็นตัวถูกจับเป็นตัวประกันแต่ผมเชื่อว่า
ค่ะ
ความเลวร้ายทั้งหมดที่เกิดในสังคมวันนี้เราก็ต้องกลับไปดูว่าโดยเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแล้วอำนาจยังเป็นของประชาชน ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงได้จะเกิดด้วยสงครามประชาชนเท่านั้น คือหมายความประชาชนจะเริ่มออกมาต่อสู้ กับรัฐกับการกระทำที่ไม่ถูกต้องกับคนที่ใช้อิทธิพลว่าเฮ้ยคุณทำไม่ถูกหรอก
ค่ะ
ประเทศนี้เมืองนี้เป็นของประชาชน ถ้าคุณจะทำโดยอำเภอใจคุณบอกว่าแล้วคุณอ้างเงื่อนไขให้เรามานั่งทะเลาะกันเช่นบอกว่ารถคันหนึ่งซื้อ มีคนที่จะมีรถเพื่อขับเพิ่ม
อืม
เราไปอิจฉาเขาชาวนาได้รายได้เพิ่มเราไปอิจฉาเขาไม่ใช่นะฮะอันนี้คือการเสี้ยมเขาควายให้ชนกันตรงนี้ประชาชนต้องเข้าใจนะครับแล้วท้ายที่สุดผมคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศที่เป็นเสียงที่ไม่แสดงออกทางการเมืองนะถึงวันนี้เป็นเวลาที่ท่านต้องออกมาแล้วที่มาทำหน้าที่ของท่าน
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่า คราวหน้าเราคงต้องมาพูดถึงประเด็นเรื่องข่าวพระวิหารประเด็นเรื่องทหารประเด็นเรื่องสงครามประชาชนนะครับ
ค่ะท่านค่ะอาจารย์หมอเพิ่มเติมไหมคะ
ความจริงก็ เพิ่มเติมอะไรก็ไม่ต้องเพิ่มหรอก
ค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้นะประชาชนที่รักล้วงลงไปครับเอาสองมือล้วงลงไปในกระเป๋าอะมีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่ ถ้าเห็นถูกแบงค์ร้อยนะแปลว่ากินข้าวได้มื้อเดียวนะครับ หาต้องหาตังค์เพิ่ม
ค่ะ ค่ะก็ท่านผู้ชมคะ คนชั่วมิอาจที่จะครอบครองชาติของเราได้นะคะหากแต่ว่าเราทุกคนซึ่งเป็นคนดีกระทำสิ่งใดแล้วเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์แล้วก็คนไทยทั้งชาติค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ท่านอดีตสววรินทร์เทียมจรัสและอาจารย์หมอสุวัฒน์สินสุวงศ์ค่ะต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการและร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราลาไปก่อนและในวันพรุ่งนี้ค่ะกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองสามารถที่จะรับชมได้ในเวลา 19 นาฬิกาโดยประมาณและแขกรับเชิญค่ะท่านผู้ทรงคุณวุฒิดร.วุฒิพงษ์เทียบจริยวัฒน์ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ